ขึ้นละ ขึ้นละเก๋ ขึ้นสัก ขึ้นหาลมก่อน ขึ้นหาลมเดี๋ยวจะปิด อืม ขึ้นแป๊บเดียวขึ้นซาวนาที ไม่ใช่นี่ของเก๋ เดี๋ยวไปหาเล็กนะสิ ทำไมหน้าปกมันเป็นแบบนี้ตลอดเลย ต้องเปลี่ยนหน้าปกเนาะ อ๋อ หน้าปก เล็ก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 
คือเหรอ เล็กชัยเหรอ
ขึ้นละ เล็กเล็ก นี่ไงเล็กเล็กนี่ เล็กเล็กนะสิ ข้างล่างนี้เป็นใครดูก่อน ข้างล่างเป็นคุณออฟ สวัสดีเก๋ ข้างล่างเป็นคุณออฟ สวัสดีเก๋ ขึ้นสัก ขึ้นซาวนาที ขึ้นหาลม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด ไปหาคุณออฟก่อน ไม่เป็นไรหรอก ขึ้นสองคน เก๋ทำกับข้าวยัง มีลุงเปียกมีกับข้าวยัง เออ เราเข้าไปดูลุงเปียกด้วยนะเก๋ เราเข้าไปดูลุงเปียกด้วยนะ แต่ว่าเราคอมเมนต์แล้วมันมันไม่ได้อ่ะ
ได้ว่าเขาอยาก
เราคอมเมนต์เราก็บอกว่าสวัสดีค่ะ ลุงเปียกก็ไม่ได้เราส่งหัวใจไปนะสักพักหนึ่งมันก็หายไป สวัสดีค่ะแม่ดูดมัวแต่โม้กับเก๋อยู่ แม่แม่แม่ดูดอาบน้ำหรือยัง แม่ดูดจ๋าอาบน้ำหรือยัง แม่อาบน้ำหรือยังแม่ดุดจ๋า เดี๋ยวนะเล็กจะโม้นะ แม่ดุดเล็กซื้อลอตเตอรี่นะห้าเจ็ดหนึ่งทุกทุกงวดเลยเพราะว่าเป็นทะเบียนรถใช่ไหม มันออกข้างหน้าแม่อาบแล้วจ้าอยู่ในที่นอนแล้วอ๋อมันอยู่ข้างหน้าไงแม่ดุด มันเป็นสามตัวหน้าเนาะโอ้ถ้าสามตัวหลังนะเล็กได้สามใบนะนะ เล็กได้สามใบเลยนะแม่ดุด มันมันอยู่ข้างหน้าซะเนาะ เราไม่มีโชคทางนี้อย่ามาหากินทางนี้เลย ไม่ไม่มีโชคลาภทางนี้เนาะ อืมบ้านคุณออสมีลม ขึ้นไปอย่างนั้นแหละ ขึ้นไปอย่างนั้นแหละสามล้านดวงใจขอบคุณนะคะขอบคุณเก๋ขอบคุณแม่ดูดนะคะ ขึ้นหาขึ้นหาหลังคาไปอย่างนั้นแหละ ให้มีหลังคาไว้ หาหลังคาไว้หาหลังคาไว้เนาะแม่ดุดเนาะ ชั่วโมงนะค่อยไป <laughs> ชั่วโมงเอาไว้ที่หลังเอาหลังคาไว้ก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะหายากหลังคาใช่ไหมแม่ดุด ตอนนี้เราหาหลังคาไว้ก่อน หาหลังคาไว้ก่อน แม่ช่องแม่ดุดมีลมเยอะแล้วนะตอนเนี้ย ไม่ดูว่าช่วงนี้หลังคาหาไม่ยากนะ ก็ช่วงนี้มันหาไม่ยากเราก็หาไปก่อนไงแม่ดุดเนาะเราหาหลังคาไว้ช่วงนี้ก่อนอีกหน่อยถ้าสมมติว่า หลังคามันหายากนะแม่ดูดชั่วโมงนะเล็กว่าชั่วโมงทำไม่ยากนะ ไปหาเพื่อนใหม่ๆตามคลิปช็อตส่วนเราได้หลังคาแล้วเขา จะมาไม่มาไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ใช่ เราก็หาหลังคาไปเรื่อยๆ ได้หลังคา ชั่วโมงเอาไว้ทีหลัง แต่เล็กว่าเล็กทำชั่วโมงไม่ยากนะแม่โดดเพราะว่าเล็กทำชั่วโมงแค่สองสองเดือนกว่าเองเนาะ คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์ขอบคุณนะคะ รวยบ่นอคุณสมศักดิ์ เฮงบ่นอเฮงเฮงปังปังไหมวันเนี้ย จ้า ใบ ใบละยี่สิบบาท
ใบละเท่าไหร่อะคะ มีที่ชงชาไหมคะ
อ่าเป็นถุงใช่ปะ
ไม่ไม่ค่ะเป็นที่ชงชา แล้วที่เป็นถุงว่าเป็นอะไร
เป็นถุงที่กรองชา
ไหนเป็นยังไงคะ อ๋อ นึกว่าเป็นที่เทเท
ยังไม่ได้วันเกิดพันหนึ่งนะ
มันมันมีสี่ร้อย ก็เดี๋ยวก็ได้เอาไอ้นั่นมาไง อยู่สี่ร้อยเนี่ย
ใครใครใคร สวัสดีเจ้าช่างบอยน้องรักไม่ต้องแชร์ก็ได้เนอะเจ้า <laughs> เล็กจะขึ้นสักแป๊บขึ้นหาหลังคาวาวาซาน อีกล่างอยู่กับคุณออฟ สวัสดีช่างบอยสวัสดีเพื่อนจี
น้ำดีกว่าเนี่ย
จี
คนละกี่คนอ่ะ
ฮะ
ห้าคนวันนั้นมาต้องหกเจ็ดหกแปดคน
เก็บร้านก่อนเด้อครับอ๋อเก็บเลยค่ะคุณสมศักดิ์ตามสบายเลย ตามสบายเลยค่ะเล็กก็ขึ้นไปอย่างนั้นแหละ พี่สมศักดิ์ครับทุครับ ขอบคุณนะไหนว่าตุ๊กจะขึ้นไม่รู้สิ ไม่รู้ เพื่อนตุ๊กขึ้นกี่โมงไม่รู้เมื่อคืนนี้ก็ไปจอดให้อยู่ ไม่อยากลง โดโดดอย่างไวมาจากจำปาดงบ่อไปบ้านใครมาแม่สวย ไปหาใครมาจำปาดงใครขึ้นอ๋อลุงใช่ไหมลุงขึ้นใช่ไหม ตามสบายคุณสมศักดิ์เออ ตามสบายลูก ตามสบายค่ะ สวัสดีจีสวัสดีค่ะแม่สวย แม่สวย ลุงจ้าอ๋อลุงว่าอะไรมั่งลุงขึ้นเออเห็นแวบๆอยู่แหละ มันไปหลายบ้านจัดเลยก็เดี๋ยวก็ไปย้อนหลังให้ลุงเอาเนาะ สวัสดีแม่อุ่นแม่แม่สวยอย่านอนดึกนะเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้มันสามทุ่ม แป๊บเดียวแม่สวยแม่สวยไปเตรียมอาบน้ำนอนพักผ่อนพรุ่งนี้จะไปตรวจสุขภาพ อย่านอนดึกเด้อ รักและห่วงใยจากลูกสาว ห้ามนอนดึกถ้าเจอที่ไหนก้านมะยมใส่เลย <laughs> ห้ามนอนดึกดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วย ต้องดูแลตัวเองไม่มีใครดูแลให้นะตัวเองเนี่ยอืม กำลังคุยกันเรื่องถ้าถูกหวยกันอ๋อ ถูกหวยกัน เล็กใกล้จะถูกแล้วแม่สวยใกล้แล้วใกล้แล้วเล็กใกล้จะถูกแล้วลูกซื้อห้าเจ็ดหนึ่งแต่ว่ามันออกสามตัวหน้าไงแต่เราซื้อมันสามตัวหลังใช่ไหมแม่สวย แม่สวยจะนอนนอนค่ะแม่สวย คิดแคทคิดแคทถ่ายทอดสดไปหาคิดแคทเร็วๆ คิดแคทถ่ายทอดสด ไปหาน้องคิดแคทณบัดนาวไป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  ไปหาคิดแคทเด้อ ใช่ไหม ไปหาคิดแคทค่ะทุกท่านแม่สวยไปหาลูกสาวเลยไปไปเดี๋ยวลูกจะไปแล้วเนี่ย ไปไปไป ขึ้นกี่นาทีสิบเอ็ดนาทีอีกอีกสี่นาทีแม่สวยไปเลยแม่สวยจ๋า แม่สวยไปโลด ลูกจะลงแล้วนะหวัดดี bye bye thank you thank you my friend.